ใช้งานอาจารย์
ได้เลยคนละไม้คนละมือ
ใช้งานก็ได้ค่ะ ใช่เป็นลูกค้ากันอยู่
ไม่ใช่อาจารย์ก็บอกว่าเขาไปถามอาจารย์มา
อ๋อ โอเคงั้นจะให้พี่คนนี้
อาจารย์เขาบอกว่า
เอาตอนจับในนี้แล้วตอนเสร็จวางไปถ่ายข้างนอกก็ได้ตอนเสิร์ฟ
เขาไม่ได้มองว่าสารคดี บ้านเราสารคดีในเดือนกันยาใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลายๆอย่างที่มัน
สอนเขาเป็นสายน้ำ
ได้
เราก็เลยไป consult เขาจนเขาเอาแบบ สิ่งที่เราทำอ่ะคือมาเรียนแล้วไปบ้าน
นี่พอมาเจอโควิดค่ะ
โปรแกรมฟ้าล้านนาสังคมกับเรื่องราวจากออมสินอันนั้นก็คือ
ก็เปลี่ยน ก็เลยอ่ะงั้นมาปรับโปรแกรมตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้
คนนวดเสาเข็ม แล้วเขาก็ request ว่าคนมานวด
ได้
เขาก็เลย create โปรแกรมเดินเที่ยวชุมชน
เพราะว่ามันซ้อน
ด้วยความที่อยู่โรงพยาบาลอยู่แล้วก็แบบยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ทำอะไรไงก็เลยแบบเออ
อ๋อใช่ พี่เห็นอันนี้ลูก
สวัสดีค่ะ มีค่ะ โดยร้านสารดีของเราค่ะสนับสนุนเกษตรกรในชุมชนจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยค่ะเพื่อเราอยากให้เกษตรกรผู้ปลูกผักเนี่ยค่ะมีกำลังใจแล้วก็ สามารถที่จะทำอาชีพตรงนี้ค่ะให้เกิดความยั่งยืนใน ระบบนิเวศด้วยค่ะแล้วอีกอย่างนะคะ เมนูเด่นของเราเนี่ย คือเป็นสลัดใช่ไหมคะแล้วก็น้ำสลัดของเราเนี่ยเป็นน้ำสลัด homemade ซึ่งก็เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเราเองมีหลากหลายรสชาตินะคะแล้วก็ในตัวของน้ำสลัดเนี่ยค่ะวัตถุดิบหลักเนี่ยเป็นไข่ไก่ซึ่งไข่ไก่เนี่ยเราก็ให้ความสำคัญมากนะคะในการคัดสรรเราเลือกใช้ไข่ไก่ ที่ ผ่านการเลี้ยงแบบไม่มีสารเร่งเลยค่ะเป็นไข่ไก่ที่ทานอาหารดี มีอารมณ์ดีค่ะซึ่งตรงนี้เรามองว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะมันสามารถส่งต่อไปถึงผู้บริโภคได้อย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็ เกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายของเราเนี่ยก็น่าจะมี ชีวิตที่ดีขึ้นจากการที่เรามองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือรูปแบบของการแบ่งปันกันค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็พัฒนาเมนูนะคะมาซึ่งเมนูทุกๆเมนูเนี่ยเราก็จะใส่ใจในเรื่องของ วัตถุดิบการปรุงตอนนี้นะคะเราเปิดตัวเมนูใหม่ก็จะเป็นข้าวหน้าอกไก่ซูวีค่ะ หลายซึ่งเราก็รู้นะคะว่าตอนนี้ค่ะเป็น ไม่ใช่กระแสเนาะเป็นเทรนด์ในการรักสุขภาพหลายท่านก็หันมาทาน อกไก่ซึ่งบางคนก็คิดว่าอกไก่เนี่ยเป็นส่วนที่ ทานยากเหนียวซึ่งตรงนี้ค่ะสาระดีๆเนี่ยแก้ปัญหา
ค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะไม่ต้องหยุด ติดตามเลยค่ะ